สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานกันนะคะ นิทานอีสปเรื่อง ชายผู้เกียจคร้าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ซึ่งมีนิสัยเป็นคนที่เกียจคร้านมากๆ ต่อให้มีสิ่งดีๆ เข้ามากองอยู่ตรงหน้าเขา ก็ยังขี้เกียจที่จะหยิบขึ้นมา วันหนึ่ง เทพเจ้าอยากทดสอบดูว่าชายคนนี้จะเกียจคร้านมากเพียงใด เทพเจ้าท่านจึงนำความโชคดีใส่ไว้ในกะละมังใบหนึ่ง แล้ววางไว้ตรงหน้าของชายขี้เกียจ ปรากฏว่าชายขี้เกียจเขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย แถมยังเหยียบลงไปในกะละมัง จนความโชคดีกระเด็นหายไป เมื่อเทพเจ้าเห็นดังนั้น เห็นความขี้เกียจของชายคนนี้ จึงได้แต่พูดว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็เป็นคนโชคร้ายตลอดไปก็แล้วกัน ในเมื่อข้าพยายามที่จะหยิบยื่นความดีให้แก่เจ้าแล้ว เจ้าไม่เห็นค่าและไม่มองเห็นความดีที่ข้ามอบให้เจ้าเลย ขอให้เจ้ากลายเป็นคนโชคร้ายตลอดไปเลยนะ ให้เหมือนกับนิสัยของเจ้า ข้าช่วยเจ้าไม่ได้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจไม่เคยนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราเลย ขอบคุณนิทานอีสป ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปและให้กำลังใจตลอดมาเลย ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ